สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้อยากจะมา ฝากเตือนไว้นะคะให้ระมัดระวัง บังเอิญว่า รถนะคะรถยนต์ คันนี้อะค่ะ ก็คือน็อตหายไปสามตัวนะคะแต่ตอนนี้ได้ ได้ไป ให้ช่างเขาทำให้ที่อู่แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือครบ ดีที่ไม่เป็นอันตรายนะคะถ้าเกิดไปทางไกล แล้วจะ เป็นอันตรายหรือประสบอุบัติเหตุได้นะคะซึ่งเรื่องก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเกิดจากห้างใดนะคะแต่ไม่ห้างเขาอาจจะไม่รับรู้ด้วยนะคะไม่รับทราบด้วยแต่มิจฉาชีพ เราไม่แน่ใจว่าจะเกิดจากห้างใดนะคะก็คืออาจจะไปหลายแห่งแต่มีอยู่แห่งหนึ่งที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือ ตอนเพราะว่าโดน โดนขโมยไปแล้วน็อตสามตัว แต่วันนั้นได้ไปซ้ำอีกไปห้างอีกครั้งหนึ่งก็พอเอารถไปจอดกะว่าจะไปห่างไกลเพื่อนๆสักหน่อยห่างไกลรถ ที่จอดบังเอิญว่าไปจอดได้สักพักหนึ่งก็มีรถกระบะนะคะก็มาจอดเทียบ ก็ ตกใจเหมือนกันเอ๊ะเหมือนเหมือน ครั้งก่อนก็มีรถกระบะ มาจอดเทียบเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้สงสัยอะไรแต่ครั้งนี้น็อตหายไปแล้วก็เลยเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะเป็นไปได้ไหมแต่ก็เกิดความวิตกกังวลนะคะเพราะว่า จะรอให้เขาดับเครื่องแล้วก็ ออกจากรถไปแต่เขาก็ไม่ยอมออกจากรถนะคะ สตาร์ทรถก็เข้ามาเทียบแล้วก็ติด เอ่อก็คือติดเครื่องเครื่องก็ติดอยู่ตลอดเวลานะคะเกือบยี่สิบนาทีได้มั้งก็อดรนทนไม่ไหวก็เลยรีบ นำรถไปจอดที่อื่นที่ไม่มี รถจอดเลยมีมีรถคันสีแดงจอดอยู่คันหนึ่งและมีแกร็บนะคะก็เพื่อที่จะนำไปจอดเทียบ แกร็บนะคะไปไปอยู่ที่แกร็บอยู่หลายคนนะคะเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยแล้วก็รีบเข้าห้างไป และก็รีบกลับบ้านนะคะก็คือสาเหตุนี้ก็ไม่มั่นใจว่า นะคะ รถที่น็อตหาย เกิดจาก ห้างไหนหรือไปที่ใดนะคะหายไปสามตัวนะคะน็อต ถ้าไม่งั้นเกิดอันตรายแน่นอนนะคะให้ท่านผู้ชมระมัดระวังไว้นะคะว่าบางทีพอเราไปจอดรถตามห้างต่างๆ อาจจะมี มิจฉาชีพหรือภัยสังคมนะคะ มาจอดเทียบอาจจะขโมยล้อหรือน็อตอะไรก็ตามน็อตก็ตัวหนึ่งก็หลายหลายบาทนะคะ ตัวแปดสิบตัวที่ที่ไปใส่น็อตที่อู่นะคะก็คือตัวละแปดสิบบาทนะคะ ก็นั่นแหละเขาอาจจะอาจจะขโมยน็อตหรือไม่อะขโมยไม่ทันหรืออาจจะเป็นล้อรถหรือเปล่าเพราะว่า ล้ออะไหล่เคย หายไปด้วยนะคะก็อยู่ในห้างเช่นเดียวกันและเห็นกล้องวงจรปิดด้วยนะคะก็ไม่สามารถที่จะ จับโจรได้สักครั้งนะคะก็ฝากเตือนท่านผู้ชมนะคะให้ระมัดระวังไม่ว่าเราจะไปห้างไหนหรืออะไรให้สังเกตรถข้างๆด้วยนะคะอาจจะมีภัยหรือไม่มีภัยก็จะขอรบกวนระมัดระวังไว้นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ